สวัสดีค่ะ อี พี นี้ยังอยู่ที่ดอกข่านะคะ แต่จะเป็นลายใหม่ ลายในวันนี้คือลายที่เรียกว่าคดกริชค่ะ จะว่าง่ายก็ไม่ง่ายนักนะคะ มันอยู่ที่เทคนิคในการแกะ เดี๋ยวจะเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามกันเลยนะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะคะ
ครั้งแรกเราทำดอกข่าเราทำลายรวงข้าวคือกลีบแหลมอย่างเดียว พอมาเป็นดอกรักเร่เราก็จะเจาะกลางกลีบด้วยนะคะ
ค่ะ
พอมาเป็นลายคดกริชจะเหมือนกับรวงข้าวแต่ว่าไม่สับหว่าง ในกลีบแต่ละชั้นจะไม่สับหว่างกันจะตามกันไป
อ๋อตามขึ้นไปเป็นแถวเลยนะคะ
ค่ะ แต่เมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยตัวนี้จะออกมาเป็นกลีบเหมือนกับกลีบมะเฟืองนะคะ ถ้าทำถูกจะเป็นร่องๆแบบนี้จะเป็นร่องตามยาวนะคะ
อืมค่ะ ขอขออนุญาตเอามาดูใกล้ๆนิดหนึ่งนะคะ
ได้ค่ะค่ะ
นี่นะคะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ซ้อนๆกันขึ้นไปเป็นแถวเลย ค่ะ
เห็นสีมอมๆไหมคะ นี่คือโคนแครอท
อ่า กำลังจะถามอยู่เลยค่ะว่าทำไมมันเป็นสีออกเขียว
ค่ะ ด้านโคนค่ะ ด้านโคนเนี่ย ด้านโคนแครอทออริจินอล
ๆอ๋อเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ตรงส่วนโคนยังไงก็ต้องมีอมเขียวๆนะคะ
ต้องมีตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
นะคะ วันนี้เราจะไม่ปาดไม่ไม่เกลาให้ดูแล้วนะคะเพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลาผู้ชม
ค่ะ เดี๋ยวผู้ชมย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะคะ
ค่ะ
ว่าเกลายังไง
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำเลยนะคะ
ค่ะ จะเริ่มทำก้านเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ทำก้านนะคะ ปักมีดลงไปตรงๆ ลึกประมาณสองมิลหรือสามมิล ลากให้เป็นวงกลมนะคะ เสร็จแล้วปาดข้างนอกออกเพื่อจะได้ก้านจะได้นูนสูงขึ้นนะคะ นอนมีดให้ปลายมีดชนกับรอยปาดพอดีไม่ให้เกินเข้าไปข้างใน มิฉะนั้นแกนมันจะขาดนะคะ ปาดนอนมีด ทำเหมือนดอกข่าอื่นๆที่ทำมาเหมือนกันทุกลายนะคะ ช่วงนี้เสร็จเราก็จะได้ก้านมา เดี๋ยวเราก็จะแบ่งช่อง วิธีแบ่งก็เหมือนเดิมนะคะ แบ่งหกช่องทำร่องไว้ก่อนค่ะ โดยประมาณจะได้ไม่จำสับสนว่า เอ๊ะ อันไหนจะแบ่งอันไหน เพราะว่าจะแบ่งกี่ช่องอยู่ที่ผู้ทำเท่านั้นนะคะ ตามความเหมาะสม ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่เราจะใช้ว่ามีความกว้างใหญ่แค่ไหน แปดนะคะ เอาหกดีไหม
ค่ะ
<laughs> เอาสักหกแล้วกันนะคะ จะได้เห็นชัดๆถ้าแปดจะเละมากค่ะ
ไม่งั้นถ้าแปดแล้วเดี๋ยวลายจะละเอียดมาก
หกไหม เอาหก คลิกก่อนแล้วก็แบ่งสามนะคะ ข้างนี้ก็เหมือนกัน
อย่างนี้กลีบก็จะเท่ากันนะคะ
ค่ะ เป็นหก
ไม่ต้องถึงขนาดไปหาอะไรมาวัดนะคะ กะกะเอานะคะ
โดยประมาณ
มันจะเป็นธรรมชาติ
ค่ะ วิธีทำก็จะทำ กลีบรวงข้าวก่อนตั้งต้นนะคะรวงข้าวก็คือเนี่ยกลีบมน ทำเหมือนหนึ่งเป็นกลีบเลี้ยงจะเป็นกลีบที่ตั้งต้นลาย นะคะ ทำเหมือนรวงข้าวก่อน ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องสวยต้องอะไรนะคะ เพียงแต่ให้ดูว่าเวลาที่เราทำเนี่ยเราทำกลีบโค้งนะคะเราไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำ เป็นมุมแหลมงานแกะสลักต้องมีปลายแหลมอย่างเดียวแต่ไม่มีมุม นะคะถ้ามันเป็นมุมต้องลบให้หมด แค่นี้ นะคะ
เหมือนใบโพธิ์นะคะ
เหมือนกลีบบัวไหมคะ
อ่ากลีบบัวก็เหมือนค่ะ
บัวค่ะ นี่ ปาดออก นะคะ เราจะเห็นว่าข้างๆกลีบนั้นไม่ได้เป็นมุมแหลม นะคะเพราะว่าเราลากเส้นโค้ง ซึ่งทุกกลีบที่เราจะทำเราจะ โคนกลีบมันจะเป็นเส้นโค้งหมดเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ข้างๆกลีบนี้เนี่ยไม่มีไม่ไม่มีเหลี่ยมต้องโค้งหมดทุกกลีบจึงจะสวยทีนี้เราจะทำลายรวงข้าวให้ตรงกันและเท่ากันเราก็จะประยุกต์ทำแบบนี้ปกติลายรวงข้าวไอ้ลายคดกริชจะทำไปเป็นชั้นๆโดยรอบนะคะอันนี้เราประยุกต์ ประยุกต์แล้วเพื่อให้สวยงามขึ้นแล้วก็
ยังไงคะวิธีการประยุกต์
เราจะแบ่งร่องก่อนเลยค่ะ
อืม
เป็นเส้น
คือหมายความว่าทำทีละแถวใช่ไหมคะ
ยาว ทำทีละแถวค่ะ
ค่ะ
เราจะเริ่มจากปลายกลีบเราทำกลีบขึ้นมาเพื่อจะทำทีละแถว อ่าซึ่งลายคดกริชจริงๆแล้วมันจะเป็น ไปทีละรอบเหมือนกับลายอื่นๆ
ค่ะ
แต่ทำแล้วมันสวยยาก
ค่ะ
เพราะว่า
อันนี้วิธีการแบ่งแถวก็คือจากปลายกลีบนะคะ
ค่ะแบ่งแถวจากปลายกลีบค่ะแถวจะ ต่างกันเล็กน้อยเล็กบ้างใหญ่บ้างแต่อย่าทำร่องใหญ่นะคะ
ค่ะ
ทำตัวนี้ให้เห็นว่ามันเป็น ช่องของเขามีแค่ไหนเราไม่ควรจะทำเกินช่อง
เสาะร่องเล็กๆนะคะ
ค่ะตัดออกตัวนี้ จะทำเหมือนที่เราเก็บงานแกะสลัก ที่เราเก็บดอก
ปลายดอก
ลายรวงข้าวค่ะปลายดอกเราจะเก็บอย่างเงี้ยทีนี้อันนี้เห็นชัดหน่อยเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ เอียงมีดซ้ายขวากรีดลงไปนะคะ
ค่ะ ลงไปเส้นนี้ก็จะหลุดมันเป็นมุมแหลมจะเป็นลักษณะตัว วี
ค่ะ
นะคะ เราจะขีดตรงเราจะขีดเอียง ยังไงก็ได้ ถ้าเราขีดเอียงลายก็จะเอียงก็จะสวยไปอีกแบบนึง
อืม อาจจะทำแบบเป็นเกลียวๆไปนะคะ
ค่ะได้ค่ะเนี่ยเนี่ย
อันนี้ก็จะได้หกกลีบละ
ค่ะ ได้หกช่อง เวลาทำออกมาก็จะจะได้อย่างเงี้ยค่ะ เป็นหกช่อง
ค่ะ
ทีนี้เริ่มทำ เวลาที่กรีดจะต้องปักมีดตรง ตัวนี้จะเน้น เน้นปักมีดตรงนะคะ ไม่ ไม่ ไม่เหมือนอย่างอื่น
อันนี้เก็บความโค้งมนก่อนนะคะ
ค่ะ เก็บความเรียบร้อยก่อนนะคะ ถ้าเรานี่นะคะ เวลากรีดคดกรีดจะไม่เหมือน ไม่เหมือนรวงข้าว จะไม่เหมือนดังนั้นเวลากรีดกรีดอื่นนั้นจะต้องเอียงมีด ตัวนี้จะไม่เอียง จะตั้งตรงนะคะ
ค่ะ
ลักษณะของกลีบแต่ละชั้นเนี่ยมันจะเป็นขั้นบันได อ่า ลักษณะที่ทำคดกริชจะเป็นอย่างนี้ จะกรีดตรงอย่างนี้ เนี่ยคดกริชลายจะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ปาดเนี่ยนอนเหมือนเดิม ปาดอย่างนี้สองข้างนะคะ จะเป็นนี้เป็นเหมือนขั้นบันได เพราะนั้นต้องมีที่ว่างเพื่อจะให้ทำชั้นใหม่ เนี่ย ถ้าทำเกินก็จะไม่เป็นร่องแบบนี้ จะไม่นูนแบบนี้
ค่ะ
อ่า กลีบที่สองก็จะเนี่ย นี่จะเป็นลักษณะเหมือน
กรีดลงมาตรง
ใช่ค่ะ คดกริชปกติจะทำไปตามนี้เป็นชั้นโดยรอบ อ่า เวลากรีดตั้งมีด เวลาปาดนอนมีด
นอนมีด
ค่ะ นอนมีด เนี่ยค่ะ จะเป็นอย่างนี้ โดยปกติจะทำตามรอบอย่างนี้ค่ะ เนี่ย ค่ะ ชั้นต่อไปก็จะเนี่ยค่ะ กรีดมาเป็นอย่างนี้ นี่โดยทั่วๆไป แต่ทำแล้วมันสวยยาก ผู้ทำก็เลยประยุกต์ทำให้มันเป็นช่อง ทำทีละช่องนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ทีนี้เราก็มาประยุกต์ทำให้เป็นช่องก็คือทำทีละแถว ทำทีละแถวตามยาว ไม่ทำไปตามขวางนะคะ นี่ ก็จะทำร่องสับวางตัวนี้ โดยที่แทนที่จะเขียนตรงๆ ดังนั้นก็โค้งนิดนึง อ่า นี่เนี่ยค่ะ ให้มุมตรงกลาง นอนมีด เวลานอนมีดต้องเฉียงมีด เนี่ยค่ะ เพื่อให้เผื่อปลายนี้มีที่ที่จะทำกลีบต่อไปนะคะ ถ้าไม่มีตรงช่วงนี้จะทำชั้นต่อไปลำบาก ถ้าตรงนี้แคบ
อืมค่ะ
นะคะ แล้วผู้ทำก็จะหลงลายเนี่ย มาเนี่ยค่ะ ปักตรง
อยู่ในช่วงที่ปาดนะคะ
ค่ะแล้วเราก็ปาด
กรีดในช่วงที่ปาดแล้วก็ปาด
ปาด อ่า ถ้าทำชำนาญแล้วก็จะปาดทีเดียว เนี่ย ถ้าปาดทีเดียวข้อดีคือจะไม่มีรอยต่อตรงนี้ แต่การที่จะปาดสองข้างก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ นี่ค่ะจะมีที่ว่างพื้นที่ตรงนี้ทำกลีบกว้างแค่ไหนก็ได้ ไม่ต้องอย่าให้เลยขอบ ถ้าเลยขอบงานจะไม่ไม่เป็นร่องแบบนี้
ค่ะ
นะคะ ตรงนี้โค้งนิดนึงออกมานี่ค่ะ แล้วเวลาทำไปด้านที่ถนัดเนี่ยจะกินเข้าไปมาก ด้านที่ไม่ถนัดเนี่ยจะเอียงไป เราก็ค่อยๆปรับไปทีละชั้นเนี่ยค่ะ นะคะ ตรงนี้ก็จะมาเนี่ย นะคะ จะเริ่มจะเริ่มเบนไปทางขวาแล้ว พอจะเริ่มเบนไปทางขวาเราก็เปลี่ยนทิศทางที่เราจะกรีดใหม่เพื่อจะได้ให้เขา
<laughs> สลับทางทำซะ
เขาจะได้กลับมาเท่าเดิมเนี่ยค่ะ
ค่ะ
นี่ นะคะ ปาดนะปาดได้อืมนี่ นี่ค่ะ เห็นไหม ตรง นอนนี่ ถ้าเราไม่ปาดช่วงนี้เราจะหาทางที่ทำไม่เจอ เพราะว่าถ้าเกินเหลี่ยมเนี้ย งานจะไม่นูนแล้ว นี่ค่ะ เราจะทำอย่างนี้ไปจนจบทุกช่องค่ะ เหมือนเดิม ตามกันลงไป
แล้วก็ควรจะต้องพยายามทำให้ปลายของกลีบเนี่ยอยู่ตรงกลางช่องด้วยใช่ไหมคะ
นะคะใช่ก็จะทำไปอย่างเงี้ย เหมือนกันโดยตลอด นะคะ
เดี๋ยวทำให้ดูให้จบช่องนี้เลยค่ะ
ค่ะได้ค่ะ เนี่ยถ้าเราปาดสองข้างเนี่ยมันจะมีรอยต่ออยู่ตรงกลาง เนี่ยที่เราปาดไม่เท่ากันนะคะเราต้องมานั่งซ้ำแต่ถ้าเราปาดไปทีเดียวจะไม่มีตำหนิตรงนี้
อืม ค่ะ
ข้างๆเริ่มมา
อย่าลืมนะคะว่าเวลาที่กรีดต้องกรีดที่อยู่ใน รอยปาด
อยู่ในรอยปาดห้ามเกินรอยปาด
นะคะ
ถ้าเกินรอยปาดลายจะเพี้ยนเลยค่ะ ลายจะไม่ออกมาเป็น
จะหลงเอง
ค่ะ เนี่ยที่สำคัญคือเนี่ยช่องเนี้ยเนี่ยช่องเนี้ยสำคัญที่สุดตรงข้างก็ไม่เป็นไร
<laughs> ค่ะ
ตรงข้างเนี่ยเดี๋ยวเรามากรีดตรงนี้ออกก็จะออก นะคะ ไม่ให้เกิน ไม่ให้เกินรอยที่เราปาดไว้ เราจะปาดห่างปาดถี่ก็ไม่เป็นไร
ไม่ยากใช่ไหมคะผู้ชม
<laughs> ง่ายนะคะ เพราะว่าไม่ต้องสับวาง
อ่า
นะ และข้อสำคัญคืออย่าให้เกินเท่านั้นแหละ
แล้วก็ตัวแต่ละกลีบแต่ละกลีบที่ซ้อนกันก็ควรจะมีช่องไฟที่
เท่ากัน
ที่เท่ากันที่สวยงาม <laughs> ไม่งั้นแล้วขั้นบันไดจะเขย่งเกงกอยนะคะ มันก็จะไม่สวย
พยายาม
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเวลาที่เราทำช่องอื่นเราก็ควรจะเล็งซ้ายขวาด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่ใช่ไม่ค่ะไม่เป็นไรค่ะจะจะง่ายกว่า
ไม่จำเป็นนะคะ อ่า ค่ะ
ไม่จำเป็น เพราะว่าเขาจะเป็นร่องใครร่องร่องนั้นร่องใครร่องเขา
ค่ะ แต่ถ้าอยู่ในระดับเดียวกันได้มันก็จะสวยขึ้น
ค่ะสวยค่ะ จะสวยมาก
อันนี้ก็เช่นเดียวกันกับดอกข่าอื่นๆนะคะ คือ
ค่ะ
เราจะหยุดตรงไหน
อืม เราจะค่ะใช่ค่ะ
ก็ได้ใช่หรือเปล่าคะเดี๋ยวมาดูอีกเล็กน้อยนะคะสำหรับการขึ้นในช่องใหม่นะคะ
ค่ะ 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 มือสำคัญที่สุดมือซ้ายเนี่ยสำคัญมากหมุน นะคะกลีบจะโค้งหรือไม่โค้งขึ้นอยู่กับมือซ้ายนี่แหละ
โดยเฉพาะนิ้วโป้งเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เวลา <laughs> เวลาปาดนะคะ
นี่ค่ะ นี่หมุนจะโค้งง่าย
ค่ะ
เวลาปาดเนี่ย
พอจะหมุนปั๊บก็เอานิ้วโป้งช่วยดันนะคะ
ค่ะ
ดันมีดไป
ค่ะ นี่ค่ะ
เอานะคะ เดี๋ยวก็ทำต่อกันไปนะคะ เดี๋ยว ตอนใกล้จะจบแล้วเรามาพบกันใหม่อีกทีค่ะ
ค่ะ เราทำครบหกช่องแล้วนะคะลายคดกริชจะออกมาลักษณะนี้แต่นี่เราจะเก็บงานแล้วพอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยปลายนี้ยังไม่สวยนะคะเราจะเก็บงานก็ใช้วิธีทำร่องแบบนี้นะคะถี่ๆที่ปลายเนี่ยค่ะนี่ ใช้เอียงมีดข้างซ้ายครั้งหนึ่งเอียงมีดข้างขวาครั้งหนึ่ง นะคะ เราจะจับเป็นเส้นเล็กๆถี่ๆนะคะ เพราะงั้นมันอาจจะไปเจอร่องเดิมบ้างมันก็เลยหลุด
ค่ะ เหมือนกับดอกข่าลายอื่นๆ
ค่ะมันก็
จบเหมือนกันเลยนะคะ
ค่ะจบเหมือนกันเหมือนกับลายอื่นๆค่ะ นะคะ
เห็นไหมคะว่าถ้าเราทำหกแถวเนี่ยกลีบก็จะใหญ่ นิดนึงถ้าอยากจะให้สวยก็แบ่งแปดจะกำลังดีนะคะ
ค่ะ จะชัดเจน จะค่ะจะแต่จะอันนี้จะดูชัดหน่อยทำให้ดูง่ายๆขึ้น ค่ะค่ะ นี่ นะคะพอปลายนี้ถ้ายังไม่เรียวเรียวยังไม่ถูกใจ
ค่ะก็ใช้
ต้องพึ่งเขียง
เขียงเลย
ค่ะ พึ่งเขียง
ตัดเล็มเอานะคะ
เล็มในส่วนที่เราเฉือนแล้วมันบานออกมา
พอเห็นไหมคะค่ะ
อืมนะคะ ใช้ได้หมดกรรไกรก็ช่วยได้นะคะถ้ามีกรรไกรกรรไกรก็ช่วยได้เล็มให้เป็น รูปลักษณ์ที่เราต้องการค่ะ จบงาน
สำเร็จค่ะ เราก็ไปจุ่มน้ำ
นะคะ ค่ะจุ่มเลยนะคะเอาเศษขยะออก
ค่ะ แล้วก็แช่ไว้สัก
สิบนาทีค่ะเหมือนกัน
สิบนาทีนะคะ
ค่ะ จนกว่าจะแข็งและน้ำเย็นจัดๆก็จะดีค่ะนี่ค่ะ
โอเค
นี่นะคะนี่คือลายรวงข้าวนี่คือลายดอกรักเร่อันนี้คือลายคดกริชนะคะความแตกต่างของแต่ละอันความสวยงามของแต่ละแบบก็จะสวยกันเป็นคนละแบบนั้นเวลาที่จะใช้ผู้ทำก็เลือกใช้ได้ นะคะสามารถจะเอาไปแกะอย่างอื่นได้หมดไม่ใช่เฉพาะแครอทอย่างเดียว แตงโมเป็นลูกแกะเป็นชั้นๆแบบนี้ก็สวยนะคะหลายๆอย่างจะไปแกะในมะม่วงในผลไม้ชนิดอื่นอะไรก็ได้อยู่ที่ผู้ทำจะเลือกว่าจะนำลายใดที่จะไปแต่ง นะคะวิธีใช้งานนำไปใช้งานก็เหมือนเหมือนกันนำไปตกแต่งอาหารทำได้ทั้งสดทั้ง ทั้งเอาไปทำให้สุกนะคะและที่สำคัญก็คือยังใช้จัดแจกันได้ นะคะ ใช่ไหมคะ
ค่ะ จริงๆแล้วมันยังมีอีกหนึ่งลายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ลายเกล็ด ลายเกล็ดก็จะเป็นกลีบโค้งจะเป็นพื้นฐานของเวลาทำดอกบานชื่นนะคะเราก็จะทำลายโค้ง เพราะนั้นครั้งต่อไปก็จะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะก็หลังจากที่เราดูคลิปหน้าเราก็จะครบในเรื่องของ
ทำให้ดูอีก
ดอกข่านะคะ
ลายดอกข่าค่ะ
ก็จะเลือกใช้อย่างไรก็แล้วแต่ใจชอบเลยนะคะ ค่ะก็จบไปสาม pattern แล้วนะคะ ก็เหลือลายเกล็ดอีกครั้งเดียวนะคะ ในครั้งหน้า วัตถุดิบยังเหมือนเดิมนะคะ ก็เตรียมแครอทเอาไว้เหมือนเดิมค่ะ ค่ะก็หวังว่าคลิป ทั้งหมดที่ทำมานี้คงจะเป็นที่ถูกอกถูกใจกับผู้ชมนะคะ ทำได้หรือไม่ได้อย่างไรก็แจ้งมานะคะ อยากชมผลงานบ้างค่ะ ส่งมาให้ดูกันบ้างนะคะ ค่ะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม อยากฟังความคิดเห็นจาก ท่านๆมากเลยนะคะ ยังไงก็ลองเขียนแสดงความคิดเห็นมาด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ วันนี้ขออนุญาตลาก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ